คติธรรม 3D สมัยเมื่ออยู่จังหวัดชัยนาท คุณนิคมเคยฟังเทศหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านเทศให้ฟัง เป็นเรื่องของหญิงชราฐานะยากจนแต่ว่าใจเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการทำบุญตักบาตรอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ขาด แม้บางวันหลังใส่บาตรหลวงพ่อชราแล้ว หญิงชราคนนั้นแม้ว่าจะไม่มีข้าวสุกเหลือไว้เป็นอาหารประจำวันของตัว ก็ยอมอดขอให้ตัวได้ใส่บาตรหน้าบ้านแล้วก็มีอาหารไปถวายพระที่วัด ที่เขาเรียกว่าไปจังหัน ไปจังหันก็คือ ตามธรรมดาชาวบ้านในหมู่บ้านในภาคอีสาน ตอนเช้าหลังจากตักบาตรหน้าบ้านที่พระท่านอุ้มบาตรเดินผ่านทุกวันแล้ว หลังจากนั้นเขาจะนำอาหารอาจจะเป็นแกงหรือว่าอาหารอื่นๆถึงแม้จะมีแค่น้ำพริกผักต้มที่ตักแบ่งไว้ นำไปถวายพระอีกทีหนึ่งหลังจากที่พระบิณฑบาตกลับถึงวัดแล้ว ในตอนเช้าตอนตักบาตรหน้าบ้านใส่แต่ข้าวเปล่าๆเท่านั้น ส่วนกับข้าวจะตามไปทีหลัง ก็คือที่เขาเรียกว่าไปจังหัน หญิงชราผู้นี้ตักบาตรแล้วก็ไปจังหันทุกๆเช้า แม้แกจะมีแค่น้ำพริกแจ่วใส่ถ้วย ผักสดผักต้มที่แกเก็บตามรั้วหรือว่าในสวนของแก ไม่ว่าวันโกนวันพระหรือวันธรรมดาหญิงชราคนนี้ก็ไม่เคยขาด เมื่อรับพรจากพระและญาติโยมที่มาจังหันจะลงวัดกลับบ้านไปแล้ว แต่หญิงชราคนนี้จะยังไม่กลับ เมื่อหลวงพ่อเจ้าอาวาสทราบภายหลังว่าโยมชราคนนี้ฐานะยากจน กลับบ้านไปแล้วอาจจะไม่มีอาหารกิน ท่านก็เลยบอกกับโยมชราว่า โยม หลังจากรับพรแล้วรอรับอาหารจากพระฉันเหลือแล้วค่อยกลับบ้านนะ นับแต่วันที่ท่านเจ้าอาวาสบอกให้แกรับอาหารที่เหลือจากพระฉันไปเป็นอาหารประจำวันของแก จากนั้นหญิงชราก็เก็บถ้วยชามล้างสะอาด ทั้งปัดกวาดหอฉันเก็บเสื่อสาดอาสนะเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน วันหนึ่งหญิงชราทำข้าวหลามใส่บาตร เพราะว่าเป็นวันที่แกไม่มีกับข้าวจะเอาไปจังหันเลย หลวงพ่อก็ได้ฉันข้าวหลามฝีมือหญิงชราแล้วก็ชม โอ้โยม ฝีมือทำข้าวหลามนี่อร่อยนะอร่อยมาก หลวงพ่อไม่เคยฉันข้าวหลามที่ไหนอร่อยอย่างนี้เลย เมื่อหลวงพ่อกล่าวชมอย่างนี้ พอดีมีข้าวสารเหลือแล้วก็มะพร้าวแห้งอยู่2 ลูก การจะทำข้าวหลามมันจะต้องมีลำไม้ไผ่ขนาดพอดี คือไม่แก่หรือว่าอ่อนเกินไปมาทำบั้งข้าวหลาม หลังจากหญิงชราเตรียมข้าวสารน้ำตาลเม็ดถั่วดำ และก็น้ำกะทิมะพร้าวก็คั้นไว้แล้ว แกก็ยังขาดไม้ไผ่ที่จะทำบั้งข้าวหลาม หน้าบ้านของหญิงชรานั้นมีกอไผ่อยู่กอหนึ่ง ที่มีลำไผ่อ่อนที่กาบห่อลำต้นเพิ่งจะแตกหลุดจากข้อ และแขนงก็เพิ่งจะแตก มีใบอ่อนๆกำลังพอดีที่จะตัดมาทำข้าวหลาม หญิงชราก็ถือมีดอิโต้ลงจากบ้านไปที่กอไผ่หน้าบ้าน แกตั้งใจจะค่อยๆขึ้นตัดลำไผ่เองเพราะว่าแกอยู่ตามลำพัง ลูกที่มีอยู่2 คนก็โตแล้วเข้าไปหางานทำในเมืองใหญ่ หลังจากที่มีครอบครัวมีลูกกันแล้วนานๆถึงจะกลับมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง หลานชายลูกน้องสาวก็มีเรือนติดแนวรั้วใกล้ๆบ้านของแก แกก็ไม่อยากรบกวนเขา วันๆทิดบุญหลานชายก็ยุ่งอยู่แต่งานในไร่ในนา ในขณะที่หญิงชรากำลังจะปีนขึ้นตัดลำไผ่มาทำข้าวหลาม พอดีทิดบุญจะออกไปนาก็เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี ป้ากำลังจะปีนขึ้นกอไผ่เหรอป้า เออ ว่าจะทำข้าวหลามไปถวายจังหันหลวงพ่อพรุ่งนี้เช้า เมื่อเช้าวานน่ะมีบั้งไผ่เหลืออยู่ 2-3 บั้งทำข้าวหลามไปถวาย หลวงพ่อท่านติดอกติดใจชมข้าวหลามอร่อย ป้าเลยอยากจะทำไปถวายจังหันท่านอีก แกร้องตอบแล้วก็ปีนขึ้นมีดอิโต้เหน็บหลังติดมา ทิดบุญหลานชายเห็นคนเป็นป้าอายุ70ต้นๆทำยักแย่ยักยันจะปีนขึ้นกอไผ่ก็รู้สึกหวาดเสียว เกรงว่าความชราจะพาแกตกกอไผ่ลงมาตาย แม้กอไผ่จะมีตอไผ่ที่ถูกตัดแล้วให้ค่อยๆเหยียบขึ้น เขาก็กลัวว่าป้าจะก้าวพลาดแล้วตกลงมาให้หนามไผ่เกี่ยว คนแก่ตกจากที่สูงไม่เหมือนเด็กตกซึ่งก็แค่เจ็บ แต่ตัวคนแก่คนเฒ่าตกก็กลับบ้านเก่าไปเลย คิดแล้วทิดบุญก็ร้องปลามขึ้น ป้าป้าลงมาเหอะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปตัดลำไผ่ให้ ลงมาลงมาฉันกลัวป้าจะตกกอไผ่ พอได้ยินหลานชายร้องห้ามด้วยความหวังดีแกก็ฟัง ค่อยๆถอยลงจากกอไผ่ให้หลานชายวัย30กว่าปีขึ้นไปเพื่อตัดลำไผ่แทน หญิงชราก็ถอยลงมายืนใต้เงากอไผ่ ซึ่งขณะนั้นลมพัดกอไผ่ก็ทำให้ไผ่แต่ละลำแกว่งไกวสายลำไปมา เสียงไม้ไผ่ก็ขัดสีกันยามลมพัดดัง เอ๊ะกอไผ่มันบอกหวยนี่หว่า มันบอก4848เฮ้อเอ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 อ ครั้นได้เลข2ตัว หญิงชราก็คิดต่อไปว่าถูกเลข3ตัวได้เยอะกว่าถูก2ตัวนี่นา คราวนี้แกก็คิดหนักเพราะแกอยากถูกหวย3ตัวมากกว่า แกก็มองขึ้นจับตาดูว่าสาเหตุที่มันดัง4848มันเกิดจากลำไม้ไผ่2ลำยามถูกลมพัดมาค่อนข้างแรงมันเบียดกัน เสร็จแล้วหญิงชราก็คิดได้ว่าเสียงมันดัง4848เพราะลำไม้ไผ่มันสีกัน แกก็นึกได้เลข3ตัว3ตัวมันต้องเป็น248แน่ๆเลย เพราะไผ่2ลำมันสีกัน เมื่อแกคิดได้อย่างนั้นก็พอดีกับที่ทิดบุญตัดไผ่ลำที่จะเอาทำข้าวหลามออกมาจากกอ แล้วมันก็โอนเอ็นลงมา เอ้าป้าทีนี้ก็ง่ายแล้วละ เอามีดไปตัดเป็นปล้องๆไปกรอกข้าวเหนียวกะทิเตรียมเผาได้เลย ทิดบุญบอกเสร็จแล้วก็ยื่นมีดอิโต้ให้หญิงชราคนที่เป็นป้า ทีนี้ฉันจะออกไปนาแล้วนะ เหลืออีกหลายไหมจะเกี่ยวเสร็จ เกี่ยวอีก 3-4 วันก็เสร็จอะป้า ป้าเอาข้าวเหนียวใหม่หรือเก่าทำข้าวหลาม ข้าวเหนียวใหม่ที่ทองมีเมียเองสีมาให้ป้านั่นแหละ เออข้าวเหนียวใหม่ทำข้าวหลามมันก็อร่อยดีนะ เออ เดี๋ยวป้าจะทำเผื่อเองด้วยตอนเย็นกลับจากนาก็ได้กิน ทำข้าวหลามนี่มันเหนื่อยนะป้า ถ้าทองมีอยู่ฉันจะให้ช่วยป้าอยู่แต่นี่ก็ออกไปนาก่อนหน้าฉันแล้ว ไม่เป็นไรหรอกป้าจะค่อยๆทำ อะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วแม้แต่ฟืนจะเผา เออเฮ้ยบุญ วันมะรืนเบอร์ออกป้าได้ตัวดีๆมาเลข3ตัวตะกี้เนี่ย ป้าได้มาจากไหนเร็วนักอะ ก็ฉันเห็นป้ายืนอยู่ใต้ต้นไผ่เนี่ย ได้เลขหวยบัตรหวยเบอร์มาได้ยังไง ป้าได้มาจากตรงนี้แหละกอไผ่มันบอก เอ็งจะซื้อสักเบอร์ไหมล่ะ ฉันไม่มีเงินหรอกป้า มีแต่พอจะไปให้เจ้าโตที่ขอนแก่นวันมะรืนนี้ ถ้าห่วงซื้อเบอร์ฉันก็ไม่มีเงินไปเยี่ยมเจ้าโตที่ขอนแก่นน่ะ ป้าก็ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องซื้อแหละกอไผ่มันบอก248ตะกี้เนี่ย กอไผ่บอกป้าตอนไหนอ่ะ ตอนที่เอ็งกำลังปีนขึ้นอยู่นะ ลมมันพัดลำไม้ไผ่สีกัน4848ทิดบุญก็ยิ้มเห็นฟันใหญ่ขาวเรียงรายเต็มปากเพราะนึกขำผู้เป็นป้า เฮ้อนี่ขนาดไม้ไผ่สีกันป้าก็ตีเป็นเบอร์ได้นะ ป้าได้3ตัวด้วยนะ3ตัวน่ะเลขอะไรบ้างป้า ก็248ไง2ลำเสียดสีกันป้าก็เลยตีเป็น248พรุ่งนี้เองจะไปเยี่ยมลูกชายที่ขอนแก่นเหรอ จ้ะป้า เจ้าโตมันโทรมาบอกว่าเป็นไข้ไม่สบาย ลาโรงเรียนมา2 วันแล้ว เลยจะขึ้นรถไฟฟรีไปดูลูกสักหน่อย ก่อนไปเองบอกด้วยนะป้าจะฝากซื้อเลข หญิงชราคนเป็นป้าสั่งไว้ ทั้งคิดหนักว่าจะหาเงินที่ไหนฝากทิดบุญไปซื้อหวย ถ้าป้ามั่นใจว่าจะถูกก็หาเงินฝากฉันไปซื้อให้ ฉันไปนาก่อนนะ ทองมีมันล่วงหน้าไปก่อนป่านนี้คงจะถึงนาแล้วมั้ง ตลอดวันที่เผาข้าวหลามอยู่ตามลำพังท่ามกลางลมหนาว แต่ว่าหญิงชราอยู่ใกล้ไฟก็คอยพลิกบั้งข้าวหลามไม่ให้ไฟลนหรือว่าเผาแรงจนบั้งข้าวหลามไหม้ไฟ นั่งตากลมอยู่ใต้ร่มมะม่วงข้างเรือนกว่าข้าวหลามจะสุก เล่นเอาหญิงชราผู้ศรัทธาในเนื้อนาบุญเหงื่อไหลอาบหน้าเลย ทั้งที่ลมหนาวก็พัดอยู่ตลอดเวลา ขณะเผาข้าวหลามไป แกก็คิดหาวิธีที่จะมีเงินฝากหลานชายไปซื้อหวย แกตั้งใจไว้ว่ามีเท่าไหร่ก็จะซื้อให้หมดทุกบาททุกสตางค์ แกคิดอย่างคนใจใหญ่ถ้าถูกให้ได้เงินก้อนรวยไปเลย ถ้าไม่ถูกแกก็ยอมกินข้าวกับเกลือพริกป่นละทีนี้ แกคิดอะไรของแกไปเรื่อยขณะนั่งเผาข้าวหลาม กว่าจะเสร็จก็จวนจะเกือบค่ำแล้ว สาธุขอบุญกุศลที่สะสมทำมาทีละเล็กทีละน้อยช่วยด้วยเถอะ ไม่รู้อะไรที่ทำให้คิดอยากจะซื้อหวยทั้งที่ไม่เคยสนใจ ขอให้ลูกช้างหายจากความยากจนสักครั้งก่อนจะตายเถอะนะ รุ่งเช้าก่อนไปจังหัน มีข้าวหลามปอกใส่จานเป็นท่อนๆเตรียมไปเท่าจำนวนพระที่มีอยู่ วัดในหมู่บ้านนั้นมีอยู่ 4-5 รูปรวมทั้งหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วย เมื่อถวายพระท่านฉันเรียบร้อยแล้ว หญิงชราก็ยกสำรับที่พระฉันเหลืออนุญาตให้โยมเอาไปกินได้ กินอิ่มก็ล้างถ้วยล้างชาม เก็บกวาดเสร็จแล้วก็ยังนั่งอยู่ไม่ลงจากศาลาเช่นทุกวัน หลวงพ่อเห็นโยมนั่งอยู่นานไม่กลับบ้านก็นึกสงสัย ว่าโยมมีอะไรหรือไม่กลับบ้านเช่นทุกวัน โยมมีอะไรเหรอยังไม่กลับบ้านนะฮะ หญิงชราก็เงยหน้าสบตาหลวงพ่อสีหน้าชวนสงสัย แต่ว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก โยม โยมมีอะไรก็บอกหลวงพ่อมาเถอะไม่ต้องเกรงใจถ้าหลวงพ่อช่วยได้ก็จะช่วย หลวงพ่อเจ้าขา คืออีฉันขอรบกวนยืมเงินหลวงพ่อสัก 3,000 บาทเถอะเจ้าค่ะ พูดเท่านั้นก็นิ่งจ้องหน้าหลวงพ่ออย่างคนไม่มั่นใจ หลวงพ่อก็หัวเราะในลำคอ <laughs> 3,000 เท่านั้นหรือโยม ได้ หากโยมมีธุระจำเป็นต้องใช้ก็ โยมรอสักครู่นะ ท่านพูดเสร็จก็เดินกลับไปยังกุฏิของท่าน หลังจากนั้นก็เดินกลับมาพร้อมด้วยเงินจำนวนนั้นยื่นวางไว้ต่อหน้าหญิงชรา เงินจำนวนที่โยมเอ่ยขอยืมมานะ หลวงพ่อไม่ได้ถามต่อเลยว่าโยมจะเอาเงินไปใช้อะไร เพราะท่านคิดว่าโยมชราใจบุญที่มาวัดทำบุญสม่ำเสมอทั้งที่ตัวเองก็อัตคัดขัดสน ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ เมื่อมีแล้วอีฉันจะเอามาคืนหลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นอีฉันกลับบ้านก่อน ไปเถอะโยม ไม่ต้องรีบร้อนเรื่องเงินที่ยืมมานะ รุ่งขึ้นวันต่อมา ทิดบุญหลานชายก็จะไปเยี่ยมลูกชายคนโตที่ส่งไปเรียนมัธยมปลายที่ขอนแก่น ป้า ฉันจะไปเยี่ยมเจ้าโตเมื่อวานป้าบอกไว้ว่ามีอะไรจะฝากฉันน่ะ โอ้ป้าก็จะฝากซื้อหวยเลข248น่ะซื้อทั้ง 3,000 นี่แหละ โอ้โห ซื้อหมดนี้เลยเหรอป้า ทำไมป้าใจใหญ่ขนาดเนี้ย เจ้าหลานชายวัย30ในเช้านี้แต่งตัวซะหล่อ เตรียมตัวจะไปขึ้นรถไฟไปเยี่ยมลูกชายที่นอนป่วยเป็นไข้หวัด ซื้อหมดนั่นแหละ เจ้าบุญก็ยิ้มจ้องหน้าคนเป็นป้า เพราะสงสัยว่าทำไมป้าใจถึงเหลือเกิน ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นแกเล่นหวยเล่นเบอร์มาก่อนงวดนี้คิดยังไง ซื้อแต่เลข3ตัวหรือป้า ถ้าเอ็งเดินผ่านแผงขายลอตเตอรี่เห็นเลข3ตัว248ก็ซื้อสัก2ใบนะ เงินที่เหลือก็ซื้อหวยใต้ดินหมดเลย อย่าลืมนะพรุ่งนี้วันหวยออก ได้ป้าเดี๋ยวจัดการให้ เงินที่ป้าจะซื้อหวยมากกว่าเงินที่ฉันมีติดตัวอีก แกอย่าลืมนะทิดบุญ ไม่ลืมนะป้าไม่ลืมฉันจะจัดการให้ วันมะรืนหลังหวยออกฉันถึงจะกลับนะฉันจะโทรบอกป้าอีกครั้งหนึ่ง หลังหวยออกพรุ่งนี้ถ้าป้ามั่นใจเลขกอไผ่ก็คอยฟังโชคดีก็แล้วกัน ทิดบุญไปถึงบ้านญาติที่ลูกชายไปพักอยู่ด้วยบ่ายโมงเล็กน้อย หลังจากพาลูกไปคลินิกใกล้ๆหมู่บ้าน ทิดบุญก็ถามภรรยาของญาติซึ่งเป็นคนในท้องถิ่น มีขายหวยที่ไหนบ้างญาติก็พาไปซื้อโดยตรง แล้วก็ซื้อทางโทรศัพท์กับคนคุ้นเคย ภรรยาของญาติรู้สึกชอบเลข248ก็เลยซื้อตามไป1,000 กว่าบาท ทิดบุญซื้อหวยและลอตเตอรี่ซึ่งซื้อไว้ตอนที่พาลูกชายไปพบหมอที่คลินิก เป็นเลขท้ายเลขไม้ไผ่ข้าวหลามอย่างที่ป้าต้องการ ตอนบ่ายวันต่อมาหลังจากที่ลอตเตอรี่ออกแล้ว ทิดบุญและภรรยาของญาติก็เฮกันอย่างสนุก เพราะว่าป้าบัวศรีคนฝากเงินถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ยังถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวอีกเท่าจำนวนเงินที่เหลือจากซื้อลอตเตอรี่ ภรรยาเจ้าของบ้านก็ถูกเลขท้าย3ตัวใต้ดิน1,000 กว่าบาท ด้วยเป็นคนไม่เคยเล่นหวย ทิดบุญก็ซื้อเลขข้าวหลามตามป้าไป150 บาทก็ถูก3ตัวทั้งหมด ครั้นมั่นใจว่าถูกลอตเตอรี่และหวย3ตัวแน่นอนแล้ว ทิดบุญก็โทรบอกคนเป็นป้าที่อำเภอบัวใหญ่บอกข่าวดี คนเป็นป้าก็แสดงความดีใจเพราะแกมั่นใจอยู่แล้ว จังหันวันต่อมาหญิงชราหรือว่าป้าบัวศรีของทิดบุญ ก็นำเงินที่ยืมหลวงพ่อไปคืนพร้อมกับถวายทานอีก200,000และรับซ่อมแซมกุฏิที่ชำรุดอีกด้วยครับ นั่นก็คือเรื่องที่หลวงพ่อท่านเทศให้ฟังครับ เรื่องอานิสงส์ผลจากแค่ที่แกอยากจะทำข้าวหลามถวายวัดอย่างเดียว สามารถที่จะส่งผลให้แกกลายเป็นเศรษฐีได้ และนั่นก็คืออานิสงส์ครับ ถ้าหากชอบผลงานของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ